Bring the prism to Trace at Apparatus เราจะต้องเอา Prism ไปให้ Trace ที่ Apparatus ตัว Prism เนี่ยอยู่ที่เมือง Rumble Ruins นะคะ เดี๋ยวทราย mark เมืองนี้ไว้แล้วเดี๋ยวพอเราบินไปลงใกล้ๆเนี่ยเราก็จะเห็นจุดของ Prism part นี้เป็น part ที่ 4 แล้วนะคะทรายไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเนี่ยทำกันมาถึง part ไหนแล้ว แต่ว่าตัวทรายคอยอัปเดต part ให้เรื่อยๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำของเก่าก็เดี๋ยวกดไปดูที่คอมเมนต์ได้นะคะทรายทำแยกไว้เลยว่าอันที่ 1 2 3 เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง หรือว่าถ้าเกิดใครเจอ Prism นะคะ เก็บแล้วก็เอาไปให้ Trace ณจุดเดียวกัน โอเค พอมาถึงเมืองที่นี่แล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะมาจ้างบอทก่อน คือทรายเนี่ยรู้สึกว่าการมาจ้างบอทก่อนมันอุ่นใจ เพราะว่าบอทตัวเนี้ยมันสามารถช่วยสแกนศัตรูของได้หมดเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่น้องสแกนแล้วเราก็จะเห็นพวกกล่องพวกอะไรแบบนี้ โอ้ถือว่าคนเยอะพอสมควรเลยค่ะตานี้ เพื่อนๆดูที่ minimap นะคะ ตรงเหนือคำว่า Ruins อะค่ะ ตรงตัว R นะคะ มันจะมีเครื่องหมายตกใจสีขาวๆ ตรงนั้นแหละค่ะ คือจุดที่มันมี Prism อยู่ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บ Prism กันก่อนเลยนะคะ ลงมาปุ๊บเราก็จะเจอเลยค่ะ อันนี้สีฟ้าๆสวยๆนี่นะคะ กด E เพื่อเก็บ เก็บมาแล้ว เก็บปุ๊บมันจะมี quest ขึ้นทางด้านซ้ายบนเลยนะคะ Bring the prism to Trace at the Apparatus The Apparatus เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ทราย mark ไว้นะคะ ทางขวาของเมืองเลยค่ะ เพื่อนๆตรงออกไป เอ้ย เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปเลยค่ะ มันก็จะเจอ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะ warp ไปที่จุดนั้นกันเลยนะคะ เอาละค่ะ มาถึง The Apparatus แล้วก็ขึ้นไปชั้นบนได้เลย Trace เป็น NPC ที่จะยืนอยู่ที่นี่คนเดียว มีของขายอยู่ 2 ชิ้นก็คือปืน Thermal แล้วก็เป็นถุงมือล่องหน มาคุยกับ Trace นะคะ แล้วก็เลือกจุดๆๆเนี่ยค่ะ แค่นี้ก็จะได้มา 30,000 XP ทำแป๊บเดียวเองค่ะ ถ้าหากคอนเทนต์ที่ทรายทำมีประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วก็สามารถช่วยให้เพื่อนๆทำ quest หรือว่าเก็บ XP ได้อย่างง่ายๆ ก็สามารถช่วย donate เป็นกำลังใจให้กันผ่าน True Money Wallet พร้อมเพย์ตาม QR Code แล้วก็เบอร์นี้ทรายขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ